คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้เรื่องผีเก็บไว้ก่อนครับ เรามีเรื่องหนึ่งที่คุณต้าถามมาแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกัน
ครับ คืออันเนี้ยเพื่อนผมอ่ะเขาฝากมาถามแล้วมันน่าสนใจมากพอถ้าถามว่าเขาอ่ะนั่งสมาธิแล้วเขาไม่รู้ว่าจุดไหนที่มันคือสมาธิ
อือฮึ ครับ อืม
เออผมก็เลยเล่าไปว่าอ่ามันอาจจะเป็นแบบว่าอ่าฟังเสียงลมฟังนู่นเขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าฟังเนี่ยก็มีการถกเถียงกันอยู่ในโต๊ะกินข้าวว่าถ้าฟังอย่างนี้นั้นก็ไม่สมาธิสิ
อืม อืม
เพราะฟังไปแล้ว
เสียสมาธิหรือเปล่า
สมาธิมันคืออะไรกันแน่มันก็เลยเป็นคำถามที่มาฝากถามในรายการ
อืม ว่านั่งสมาธิไปทำไม
ว่า ทำไปทำเพื่ออะไรแล้วจุดไหนที่มันมีสมาธิผมก็งงนะผมบางทีก็ทำไปผมก็ไม่รู้ว่ามันมันทำไปเพื่ออะไรแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจุดไหนเพราะว่าเราก็ทำไปอย่างนั้น
อือฮึ ครับ ในมุมนี้เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศอ่าเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
ก็ถือเป็นคำถามสำคัญเลยนะครับเพราะว่าหลายคนก็รู้จักแต่แบบไม่รู้ทำไปทำไมบางทีที่โรงเรียนก็สั่งให้นั่งสมาธิทุกวันเด็กก็แบบแล้วทำทำไมพอไปถามครูครูก็บอกก็ไม่รู้เหมือนกันเขาสั่งให้ทำมาอะไร
เย้
อืม
ประมาณนี้
ครับ
มันก็จะเป็นกันอยู่อย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออถ้าทำเทปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เอาเอาสมาธิคืออะไรก่อน
ครับ
อืม
แล้วค่อยมาว่าว่ามันดูยังไงอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืม
คำว่าสมาธิเนี่ยหมายถึงความตั้งใจมั่นก็คือใจเนี่ยมันมั่นอยู่กับอะไรบางอย่างจึงทำให้มันเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นถามว่าทำสมาธิทำไมก็คือถ้าคุณไม่มีสมาธิ คุณทำงานอะไรในโลกนี้ไม่ได้เลย อย่างเช่นต้าจะแต่งเพลงต้าก็ต้องมีสมาธิกับเพลงมันถึงจะสามารถทำได้ถ้าต้ามัวแต่ไปฟุ้งเรื่องกินเรื่องเที่ยวมันก็จะแต่งไม่ได้สักที
ครับ อืม
อืม
หรือถ้าผมนั่งทำงานจะตรวจข้อสอบเด็กแต่ในขณะเดียวกันก็นึกถึงการ์ตูนที่จะดูมันก็จะตรวจข้อสอบเด็กไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอันนั้นคือสมาธิพื้นฐานในชีวิตประจำวันคือเราต้องจดจ่อกับอะไรบางอย่างได้ในระยะพอสมควรเพื่อที่เราจะทำงานนั้นให้เสร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสมาธิเลยคนที่ไม่มีเลยก็คือแบบอย่างพวกคนที่เขาเป็นโรคแบบเหมือนฟุ้งซ่านซึมเศร้าอะไรพวกนี้คือจิตเขามันจะฟุ้งอยู่ตลอด
อืม
พอมันรวมไม่ได้ตั้งสติอะไรไม่ได้เนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้ชีวิตมันก็จะวนอยู่กับอะไรก็ไม่รู้คิดไปเรื่อยก็เลยทำให้เกิดเป็นปัญหาขึ้น เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าทำไมต้องทำสมาธิต้องบอกว่า ถ้าไม่มีสมาธิคุณอยู่ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องมีไม่ใช่เฉพาะพระ
อืม ครับ
ถ้าคนไม่มีสมาธิคุณก็ทำงานไม่ได้กินข้าวไม่มีสมาธิมัวแต่กินไปดูไปก็อมไปเรื่อยก็ไม่ได้กินสักทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสมาธิต้องมี
อือฮึ ครับ
แต่ทีเนี้ยอย่างที่ต้าถามคือสมาธิมันวัดยังไงมันมีระดับขนาดไหน
ครับ
ไอ้สมาธิที่เราพูดเมื่อกี้ในสมาธิในการกินข้าวในการแต่งเพลงในการทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิของคนทั่วไปคือแบบมีชั่วครั้งชั่วคราว พอไว้ใช้ทำงานอะไรได้นิดๆหน่อยๆอันนั้นคือสมาธิของคนทั่วไปแต่สำหรับคนที่นั่งสมาธิเนี่ย
ครับ
มันจะเลยจากตรงนั้นมาเพราะว่าเขาต้องการรวมให้จิตเป็นหนึ่งเพื่อเอากำลังของจิตนั้นไปใช้งาน
อืม
มันก็เหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนกับเวลาที่เราปล่อยน้ำออกไปทางสายยางเนี่ย
ครับ
ถ้าสายยางมันรั่ว น้ำที่ไปออกปลายทางมันก็จะเบา
อืม
เพราะฉะนั้นการทำสมาธิคือเราต้องอุดทั้งหมดแล้วให้ทุกอย่างพุ่งไปถึงจุดตรงกลางที่เดียว เพราะฉะนั้นน้ำก็จะแรงและสามารถเอาตรงนั้นไปใช้งานได้
ครับ อือฮึ
ซึ่งตัวที่ทำให้สมาธิรั่วเนี่ยในทางพุทธเราเรียกว่านิวรณ์ห้าประการ อันแรกก็คือกามฉันทะคือความชอบไม่ใช่เฉพาะชอบชายหญิงชอบเรื่องคิดเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องฟังเพลงอะไรทั้งหลายพวกนี้ก็จะอยู่ในกามฉันทะทั้งหมด อันที่สองคือพยาบาทมีจิตคิดร้ายโมโหหงุดหงิดไม่พอใจมันก็จะไม่มีสมาธิสักที
ครับ
อันที่สามคือถีนมิทะคือง่วง ก็พอจะนั่งสมาธิก็หลับไปเลยก็เลยไม่ได้สมาธิอันนี้ก็ชัดเจนมาก
อืม
อันที่สี่คือ อุทธัจจะกุกุจจะคือฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยอันสุดท้ายคือวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเอ๊ะ นั่งแล้วมันสงบหรือยังเอ๊ะแบบนี้ใช่ไหมเอ๊ะอันนี้หรือเปล่าก็จะไม่สงบ
อืม อืม
ก็คือ เราต้องอุดตัวห้าตัวนี้ให้ได้ พออุดห้าตัวนี้ได้ปุ๊บ เราก็จะมาดูอาการของมัน พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่อธิบายเรื่องสมาธิไว้ค่อนข้างละเอียด
ครับผม
มากเพราะว่าเราต้องใช้กำลังสมาธิในการปฏิบัติ จากคณิกะมันก็จะมากลายเป็นอุปจาระ อุปจารสมาธิคือสมาธิที่ใกล้จะได้ฌาน
อืม
จุดสูงสุดของสมาธิคืออัปปนาสมาธิคือได้ฌานแล้วก็คือฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดที่เรารู้จักกันนะฮะ อุปจาระและอัปปนามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ สมาธิมีองค์ประกอบห้าประการด้วยกันคือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาอันนี้ชื่อบาลีก่อน วิตกคือระลึกขึ้นมาได้ อย่างเช่นระลึกถึงคำภาวนาว่าพุทโธระลึกถึงลมหายใจระลึกถึงภาพพระระลึกถึงกสิณอะไรก็ได้
ครับ
ต้องระลึกก่อนเพราะถ้าเราไม่มีอะไรให้ระลึกเลยมันไม่มีทางที่จะเอาอะไรมาตั้งเป็นเสาให้เราสงบได้เราต้องระลึกก่อน พอวิตกเสร็จจิตจะต้องวิจารณ์วิจารณ์ก็คือเราเข้าไปดูเหมือนเวลาเราไปวิจารณ์ใครอ่ะก็คือจิตต้องเข้าไปดูไอ้สิ่งที่เราระลึกนั้นจิตเข้าไปดูลมหายใจจิตเข้าไปดูภาพพระจิตเข้าไปดูแสงกสิณต่างๆมีวิตกวิจารณ์ พอมีวิตกวิจารณ์แล้วอ่ะคราวนี้ก็แสดงว่าจิตเริ่มมีที่ผูกแล้ว พอคุณผูกกับสิ่งนั้นไปเรื่อยๆก็คืออย่างเช่นเราภาวนาพุทโธก็ได้อ่ะ วิตกคือพุทโธ แล้วจิตที่ไปดูพุทโธก็คือวิจารณ์แล้วก็พุทโธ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 ไปเรื่อยพอจิตมันเริ่มสงบ
ครับ
มันจะมีอาการตัวที่สามตามมาคือปิติ ปิติคืออาการที่จิตกำลัง landing เข้าสู่ความสงบ เหมือนกับเครื่องบินที่มันค่อยๆกระแทกกับพื้นตอนแรกมันก็จะกระแทกตึ้งตึ้งตึ้งหน่อยเพราะฉะนั้นอาการของปิติคือจิตมันเริ่มรวมมันจะมีอาการออกทางกายอย่างเช่นขนลุก บางคนนั่งสมาธิพอเริ่มสงบขนลุกชูชัน
อืม
บางคนนั่งสมาธิเสร็จตัวโยกโยกซ้ายโยกขวาตัวหมุนอะไรประมาณนี้บางคนนั่งเสร็จน้ำตาไหลก็แล้วแต่บางคนมีปิติมากถึงขั้นตัวลอยขึ้นจากพื้นเลยก็มี
อืม อืม
ถ้าเกิดมีนะฮะเพราะฉะนั้น พอมันเริ่มสงบเนี่ยอาการ landing ก็คือมันจะไปกระทบกับส่วนละเอียดของร่างกายอย่างเช่นเส้นผมเส้นขนน้ำตาทำให้มันมีอาการต่างๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นบางคนจะติดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีขนลุกทำไมอยู่ดีน้ำตาไหลแล้วก็ไม่ไปไหนสักทีไม่ต้องสนใจนี่คืออาการปกติบางคนเป็นปีเลยเพราะกลัวเลยอันเนี้ยอันเดียว ก็ให้คุณภาวนาพุทโธต่อไปเรื่อยๆก็คือดูวิตกไปเรื่อยๆเนี่ย พอวิตกวิจารปิติมาได้ปุ๊บพอคุณผ่านปิติมาได้ก็คือเครื่องบินมัน landing แล้วคราวนี้จะกลายเป็นสุขแล้ว
อืม
อาการขนลุกขนพองตัวโยกตัวโคลงอาการตัวลอยอาการน้ำตาไหลจะไม่มีแล้วคือมัน landing แล้วมันกำลัง จะลงแล้วจิตมันจะสงบข้างในมันจะสุขมันจะเบามันจะสบายแล้ว แล้วพอสุข ได้เต็มที่ก็คือเครื่องจอด ก็คือตัวสุดท้ายเอกคตาจิตเป็นหนึ่ง ครบห้าองค์ประกอบนี้เมื่อไหร่ นี่คือฌานหนึ่ง
อืมอืม
ต้องได้ห้าองค์ประกอบนี้คือ มีพุทโธ จิตระลึกถึงพุทโธมีอาการปิติเกิดขึ้นมีอาการสุขจากปิตินั้นแล้วก็จิตสงบเป็นหนึ่ง ก็จะเป็นฌานที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอุปจารสมาธิก็คือเกือบเกือบจะครบห้าบางทีก็จะอยู่ประมาณสุขประมาณนี้ ซึ่งอุปจารสมาธินี้ค่อนข้างมีประโยชน์เพราะว่าเป็นสมาธิที่เรายังคิดได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาใช้ในการเสกพระเขาก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าเราต้องท่องคาถาต้องอธิษฐานจิตเขาก็จะต้องใช้อุปจารสมาธิก่อน แล้วพอเข้าไปถึงฌานตัวนั้นจะเป็นตัวที่เหมือนเข้าไปสงบเพื่อไปชาร์จพลังแล้วก็ออกมาในการเสกต่างๆก็คือต้องอธิษฐานอุปจารก่อนแล้วเข้าไปชาร์จในอัปปนาแล้วก็ออกมาใช้ในอุปจาระอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้าถามว่าสมาธิเกิดขึ้นตรงไหนถ้าเอาแบบเป็นฌานก็คือต้องครบห้าองค์ประกอบ
ครับ
พอครบห้าองค์ประกอบเสร็จปุ๊บ มันก็จะค่อยๆไปสู่ฌานที่ลึกขึ้น ฌานที่หนึ่งคุณยังมีห้าอันนี้ครบเลยคือคุณยังภาวนาอยู่จิตยังระลึกอยู่อะไรต่างๆมีความสุขอะไรมีหมด แต่พอฌานที่สองมันจะละเอียดขึ้นวิตกกับวิจารจะหาย คำว่าพุทโธ อะไรต่างๆคำภาวนาต่างๆจะหายบางคนตกใจเฮ้ยฉันลืมหรือเปล่าหลุด
อืม อืม คือมันจะเหมือนมีแต่ว่าไม่ไม่ได้ชะ
มันจะตัด อ่า
มันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเหรอครับ
มันจะ ก็คือพอมันนิ่งมากปุ๊บมันจะไม่ภาวนาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนสวดมนต์แล้วทำไมอยู่ดีฉันเงียบไปนึกว่าฉันหลับไม่หลับเรารู้นี่ว่าเราหลับหรือเปล่าถ้าหลับก็คือมันมืดเงียบไปเลยแต่ถ้าเกิดเจ็บจะเรายังรู้ตัวอยู่แต่ว่ามันไม่ภาวนาแล้วนั่นแสดงว่ามันคือกำลังเข้าสู่ตรงกำลังจะไปฌานสองแล้ว
อืม
คือคำบริกรรมพวกนี้มันเป็นกรรมฐานหยาบ พอจิตเราเริ่มละเอียดมันจะถูกตัดออก พอได้ตรงนี้ปุ๊บนั่นคือสมมุติคุณตัดตรงนี้ได้เด็ดขาดแล้วก็จะเป็นฌานที่สองแล้ว พอฌานที่สาม ตัวปิติจะไม่เหลือแล้ว จะไม่มีอาการขนลุกชูชันจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นปิติจะหายหมด แล้วพอฌานที่สี่ สุขก็จะหายไม่มีความสุขมีตัวเดียวคือเอกคตาจิตเป็นหนึ่งสว่างอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเท่านั้นนี่คือฌานสี่
อืม
อาการที่พอสังเกตได้ก็คือ อย่างเมื่อกี้ต้าพูดเรื่องฟัง
อืมได้ยินเสียงลมได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถ้าถึงฌานสามเนี่ย ถ้าฌานหนึ่งฌานสอง <coughs> ตั้งแต่ฌานหนึ่งมาเนี่ยได้ยินเสียงปกติแต่จะไม่รำคาญ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าได้ยินเสียงแล้วยังหันไปดูยังรำคาญอยู่ยังไม่ถึง ถ้าถึงฌานหนึ่งคือจิตมันมั่นแล้วจะไม่รำคาญแต่ถ้าถึงฌานสามแล้วประมาณสามเนี่ย เสียงจะเบาลงมากจนแทบไม่ได้ยินขนาดเรียกว่ามีคนมาเปิดเครื่องเสียงอยู่ข้างๆก็แทบไม่ได้ยิน
อืม
แต่ถ้าฌานสี่ปุ๊บ ฟ้าผ่าลงข้างๆก็ไม่รู้ คือตัดหมดเพราะฌานสี่นี่คือกายกับจิตแยกกัน
อืม
ครับ
เพราะเราฟังด้วยหูเพราะฉะนั้นพอจิตมันแยกจากกายปุ๊บมันจะไม่ได้ยินด้วยหูแล้ว เพราะฉะนั้นฌานสี่นี่ต่อให้คนเอาปืนมายิงข้างๆก็ไม่ได้ยิน อันนี้คือฌานสี่ ซึ่งฌานสี่นี้ถือเป็นกำลังสูงสุดในเรื่องของสมาธิ ทีนี้บางคนอาจจะบอกอ้าวนะมันมีอรูปฌานไปอีก คำว่าอรูปฌานคือใช้กำลังของฌานสี่นี่แหละ แต่ไปเพ่งสิ่งที่ไม่ใช่รูป แต่ถามว่ากำลังกำลังเท่ากัน
อืม
แต่ว่าไปเพ่งสิ่งที่ไม่ใช่รูปเพื่อไปดูที่มันละเอียดขึ้นอย่างเช่นไปเพ่ง อากาศเพ่งความไม่มีอะไรเพ่งวิญญาณอะไรเงี้ยจนถึงฌานแปดอันสุดท้ายก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะคือเพ่งว่ามันไม่มีแม้แต่ความไม่มีอะไรคือไม่มีความคิดไม่มีสัญญาไม่มีอะไรเลย อันนั้นคือฌานสูงสุดเหมือนที่อรลดาบสอุทกดาบสอาจารย์ของพระพุทธเจ้าได้ ซึ่งอันนั้นคือสูงสุดแล้ว ของสมาธิ แต่ทีนี้ เราจะเห็นว่า พออาราดาบสอุทกดาบสได้พุทธเจ้าก็ได้ตามแต่ก็ยังไม่บรรลุธรรม เพราะ เขายังตัด กิเลสไม่ได้ ตัวนี้เป็นแค่เข้าไปแอบ แอบหลบกิเลสอยู่เพราะฉะนั้นคนที่มีสมาธิเข้าฌานเนี่ยไม่มีกิเลส ชั่วคราวเหมือนเอาหญ้าไปทับหินไว้หญ้ามันก็ขึ้นไม่ได้ แต่ถ้าคุณออกมาเมื่อไหร่ยกหินออกหญ้าก็ฟูขึ้นมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงต้องไปพิจารณาต่อว่าแค่นี้ไม่พอ เลยต้องไปทำวิปัสสนาก็คือต้องเอากำลังของสมาธิเนี่ยออกมาพิจารณาว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราไม่มีความเป็นตัวตนที่แท้จริงอะไรเงี้ยเพื่อเอากำลังตัวนั้นมามาตัดให้เกิดการตัดกิเลสแล้วก็ตัดความทุกข์ให้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นในพุทธของเราก็เลยมีตัวที่เติมมาจากพราหมณ์พวกพราหมณ์เนี่ยเขาเล่นได้ถึงฌานแปด ก็คืออรูปฌานแต่เขายังตัดมันไม่ได้เขาแค่หลบ พุทธศาสนาเติมวิปัสสนาเข้าไปซึ่งที่พราหมณ์มันเข้าไม่ถึงเพราะว่าเขาคิดว่าตรงนี้คือสุดแล้ว แต่ พุทธเจ้าเห็นว่าตรงนี้มันสุดใช่แต่มันยังไม่ถึงปลายทางคุณต้องถอยออกมา ตอนที่คุณเข้าฌานคุณจะพิจารณาอะไรไม่ได้เลยเพราะจิตมันมั่นอยู่กับคำภาวนาอยู่กับจิตอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตอนที่กลับมาพิจารณาวิปัสสนาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของ อุปจารสมาธิคือยังพอคิดได้แต่เราได้กำลังของอัปปนามาแล้วไงได้กำลังตอนนั้นเพราะฉะนั้นสมาธิกับวิปัสสนามันจะเป็นซ้ายเท้าเท้าซ้ายเท้าขวา พอคุณนั่งไปจนสงบเท้าซ้ายเหยียบ พอสงบจนเต็มที่มันก็เหมือนคนหลับเต็มที่ก็ต้องตื่นพอตื่นปุ๊บเท้าขวาก็พิจารณาว่าเออชีวิตนี้ไม่เที่ยงหนออะไรพิจารณาไปเรื่อยจนจิตหมดกำลังก็กลับสู่ความสงบ พอสงบเสร็จจนมีกำลังก็พิจารณามันจะไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลามีคนมาถามว่าต้องทำอะไรตอนไหนต้องวิปัสสนาสมาธิตอนไหนแล้วแต่ปัจจุบันว่าตอนนั้นคุณเป็นยังไงถ้าตอนนั้นคุณสงบคุณก็ทำสมาธิไปก่อน ถ้าตอนนั้นคุณสว่างคุณก็ทำวิปัสสนาไปแต่มันต้องทำคู่กันไป เพื่อที่จะทำให้สมาธินั้นมันไม่เสื่อม คุณต้องเข้าถึงอริยบุคคลให้ได้ถึงจะไม่เสื่อมถ้าเสื่อมก็คือต่อให้เป็นฤาษีเหาะได้ก็ร่วงลงมาได้เพราะว่าฤทธิ์มันมันไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเติมมาให้
อืม
ทีนี้ถามว่าจะทำยังไงถึงจะฝึกได้ดีที่สุด วิธีฝึกได้ดีที่สุดคือไม่ใช่ไปนั่งสมาธิ เพราะการทำสมาธิมันอยู่ที่จิต คุณทำในอิริยาบถไหนก็ได้ยืนเดินนั่งนอนได้หมด ถ้าคุณไปรอนั่งสมาธิ ถ้าเกิดวันนั้นคุณไม่ได้นั่งหรือวันนั้นคุณรถชนตายไปก่อนก็เรียบร้อยพุทธเจ้าท่านไม่ให้ประมาทเพราะฉะนั้น
อืม
กินข้าวแล้วก็ภาวนาไปได้นอนก็ภาวนาจนหลับได้ เดินก็ภาวนาได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่มีคนถามผมก็จะแนะนำง่ายที่สุดคือให้สวดมนต์ทุกเวลาที่นึกได้ เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยมันคือเป็นการภาวนาอย่างเบาๆเพราะว่าเราไม่ต้องไปเพ่งอะไรมากแล้วก็สวดมนต์นะโมพุทธายะอะไรไปเพลินๆเหมือนเราร้องเพลงแต่เปลี่ยนเป็นบทสวดมนต์แทน การทำแบบนั้นมันจะเหมือนเราฝึกวิ่งจ็อกกิ้งอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายมันจะก็จะค่อยๆดีขึ้นแต่ถ้าเราไปฝืนวิ่งคือไปนั่งทีเดียวสองชั่วโมงบางทีขาพัง
อืม
เพราะฉะนั้น <coughs> การภาวนาก็เหมือนกันเราค่อยๆภาวนาตะล่อมจิตเราให้มันไม่ฟุ้งจนเกินไปทั้งวัน แต่เราไม่ต้องไปเพ่งอะไรมันมากเหมือนเราจ็อกกิ้งทั้งวัน พอเราตะล่อมมันทุกวันเนี่ยมันก็จะค่อยๆเข้าที่เข้าทางไปเรื่อยๆทีนี้พอคุณไปนั่งเมื่อไหร่มันก็จะเข้าได้เร็ว และด้วยการที่คุณภาวนาตลอดเวลาถ้าตอนนั้นคุณขับรถแล้วมันเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเราภาวนาอยู่ก็แคล้วคลาดปลอดภัยหรือว่าถ้าเหตุแห่งกรรมมันมาถึงจริงๆคุณก็ไปสู่ทางที่ดีว่าจิตสุดท้ายคุณอยู่กับการภาวนา การนอนอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่านอนแล้วเราจะตื่นขึ้นมาอีกเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราภาวนาจนหลับ
อืม
ถ้าเราตื่นมาก็โอเคถ้ามีใครทำอะไรไม่ดีมาก็ป้องกันได้ หรือถ้าเราจะต้องตายไปหลังจากที่เราไม่ตื่นอีกเราก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องต้องทำสม่ำเสมอไม่ใช่ไปนั่งต้องรอไปวัดถือศีลใส่ชุดขาวไม่เกี่ยว อาบน้ำก็ภาวนาได้เราอย่าลืมว่าอาบน้ำหลายคนลื่นหกล้มตายในห้องน้ำมาไม่รู้
อืม
ครับ
เท่าไหร่แล้วถ้าเราไม่ทำตั้งแต่ตอนนั้นมันก็จะไม่ได้เหมือนกัน
อืม
คืออันเนี้ยก็คือโฟกัสเรื่องบทสวดหรือว่า ทุกโฟกัสเรื่องสมมติเราเดินโฟกัสเรื่องเดินหรือว่าให้โฟกัสเรื่องบทสวดแล้วเราเดินครับ
โฟกัสที่บทสวดแล้วเดิน
อืมก็คือโฟกัสไปที่สวดเพื่อจะฝึกวอร์มสมาธิ
อ่าเพราะว่ามันต้องภาวนาที่จิตทีนี้ต้าไม่ต้องกังวลเรื่องเดินเพราะว่า คนที่จิตละเอียดเนี่ยมันจะรู้การดำเนินของกายเอง
อืมมันจะรวมกันเป็นหนึ่ง อย่างนี้ป่ะครับ
พอจิตละเอียดกายมันเป็นของหยาบอะตอนที่เราเดินปกติที่เราไม่ทำสมาธิเนี่ยบางทีเรายังเดินสะดุดหกล้มนะแต่ถ้าเกิดเราเดินแล้วสวดมนต์ไปด้วยเนี่ยจิตมันมีสมาธิและมีสติมากกว่าบางทีเราเห็น
ครับ
รู้สึกได้ถึงเส้นเอ็นทุกเส้นที่มันเดินอยู่เลยมันจะเห็นละเอียดกว่านั้นเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นมันก็สามารถใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันได้ได้ตามปกติหมดเลย
มีมีสองคำถามครับ
ครับผม
คำถามที่หนึ่งก็คือ ไอ้ระหว่างมันจะมีสภาวะหนึ่งที่เขาเรียกว่าภวังค์ ภวังค์กับใจลอยเนี่ยจริงๆอะมันคือสมาธิไหมครับ
ถ้า
เช่นผมขับรถไปอ่ะอยู่ดีๆก็มองไปแล้วก็แบบมันเหมือนนิ่งสภาวะมันนิ่งนะในหัวสมองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือสมาธิหรือว่ามันคือใจลอยมันคือภวังค์
อือฮึ
ถ้าใจลอยกับสมาธิต่างกันใจลอยจิตมันออกข้างนอก
อืม
แต่สมาธิคือจิตมัน จับอยู่กับอะไรจนมันนิ่งแต่ถ้าใจลอยคือมันลอยไปเรื่อย เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ส่วนภวังค์จริงๆมันมันเป็นคำเรียกเฉยๆคำว่าภวังค์จริงมันตกอยู่ในภวังค์คือมันเป็นช่วงจังหวะที่จิตกำลังจะสงบแต่ว่าสติมันไม่พอสมาธินี่ต้องมีสติคุม เพราะว่าถ้าสติมากเกินไปเราจะฟุ้งซ่าน ถ้าสมาธิมากเกินไปหลับ เพราะฉะนั้นบางคนพอสมาธิไปสักพักเริ่มจะหลับมันปุ๊บไปนั่นคือคำว่าภวังค์จริงๆคือมันหลับไปแล้ว
อืม
คือสติไม่พอก็ต้องต้องขึ้นมาใหม่ หรือบางคนนั่งสมาธิเสร็จแล้ว
อืม
เหมือนตกจากที่สูงวูบแล้วตกใจอันนี้ก็หลายคนเป็นคืออันนั้นคือคุณกำลังจะเข้าเป็นอุปจาระกำลังจะเข้าสู่ฌาน
ครับ อืม
แล้วพอเข้าได้ปุ๊บ มันมันออก
ตกใจซะก่อน
มันไม่ได้ตกมันคือพอมันกำลังจะเข้าเรากำลังจะเข้าสู่สภาวะละเอียด
ครับ
แล้วบังเอิญว่าเอ๊ะ
อืม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยหลุดพอมันหลุดเนี่ยมันจากละเอียดกลับมาหยาบทันทีมันก็เลยมีอาการเหมือนตกวูบลงมาเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจ
ครับ
ให้ให้สูดลมหายใจเข้าออกดีๆแล้วก็ตั้งใจใหม่ไม่ไม่ต้องไปไอ้นั้นมากเพราะว่าสมาธิเนี่ยบางคนถามว่ามันมันเย็นแค่ไหนมันไอ้นั้นแค่ไหนท่านบอกว่า คนเราเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอกว่าขณะที่เรากำลังนั่งทำอยู่ทุกอย่างเนี่ย กิเลสมันเผาเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น สมาธิคือตอนที่ไฟทั้งหมดทั้งสามกองคือโลภโกรธหลงมันหยุดเผาเราชั่วคราว เพราะฉะนั้นความเย็นความเบาความสว่างสมาธิมันจึงมากมหาศาลมากๆดังนั้นนอกจากคุณจะเอาสมาธิตัวนี้ไปใช้ในการทำงานเพราะยิ่งคุณฝึกสมาธิเยอะ ก็แปลว่าเวลาคุณทำงานคุณจะจดจ่อกับงานได้นานขึ้น คุณสามารถใช้สมาธิในการรักษาโรคโรคภัยต่างๆได้ด้วยเพราะว่าพอเรามีสมาธิจิตเราจะไม่ไปยึดกับกายมากทำให้มันไม่มีอาการเครียดไม่มีอาการกังวลมาก หรือใช้สมาธิในการฝึกฤทธิ์ก็ได้เพื่อแสดงฤทธิ์ต่างๆใช้สมาธิ ในการทำวิปัสสนาปัญญาให้เกิดการพ้นทุกข์ก็ได้ อย่างการทำวิปัสสนาเนี่ยถ้าไม่มีสมาธิจะทำไม่ได้เพราะว่ากำลังมันไม่พอ เนื่องจากวิปัสสนาเรามีหลักการหลักก็คือต้องทำเพื่อให้เห็นว่า กายนี้ไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะทำให้เรารู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราจริงๆก็คือต้องทำสมาธิเพราะการทำสมาธิคือการแยกกายกับใจออกจากกัน ดังนั้นพอคนได้ฌานปุ๊บเขาจะเข้าใจสภาวะนั้นทันทีว่าเฮ้ยกายกับจิตมันคนละส่วนเขาก็จะไปต่อได้แต่ถ้าเกิดเรามานั่งที่เขาชอบเรียกวิปัสสนึก นึกไปเรื่อยว่านี่เป็นอนัตตานี่ไม่ใช่ของเราคือใครก็นึกได้แต่ว่ามันจะไม่เข้าใจเพราะมันไม่เคยทำเหมือนเหมือนนึกได้ว่ามะม่วงหน้าตาเป็นยังไงแต่ถ้าคุณไม่เคยกินก็ไม่รู้ว่ารสมันเป็นยังไง
อืม
ทีนี้ประโยชน์ของเวลาเรามีสมาธิแล้วนะครับเรามันได้ประโยชน์อะไรกับชีวิตเอาไปทำอะไรสานต่อได้ไหมฮะ
ได้ทุกอย่างอย่างที่บอกคือถ้าทางโลกคุณไม่มีสมาธิทำกันทำงานอะไรไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าจิตมันจะฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา ทำให้ต้าจะแต่งเพลงแต่ต้าก็มีสมาธิอยู่แค่นาทีเดียวต้ายังไม่ทันนึกเพลงได้เลยอ่ะก็เสร็จแล้วก็ไม่ได้ถ้าโฟกัสไม่ได้การฝึกสมาธิจะทำให้ต้ามีสมาธิ กับสิ่งนั้นๆได้นานขึ้น
อ๋อมันจะตามมาเหมือนเราออกกำลังกายใช่ไหมฮะ
มันจะตามมาคือ จิตเรามีกำลังขึ้นเพราะฉะนั้นสมมติต้าขึ้นคอนเสิร์ตแล้วมีคนข้างล่างกวนเยอะเนี่ยถ้าต้าฝึกสมาธิมาดีไอ้การกวนนั้นมันจะเล่นงานเราไม่ได้เพราะจิตเรามีกำลังขึ้น
อืม เพราะว่าตอนแรกก็จะเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าฝึกสมาธิเสร็จก็คือจบฝึกสมาธิไป
มันคือได้เลย
แล้วก็พอเวลาสมมุติว่าไปเล่นดนตรีก็ส่วนเล่นดนตรีละแต่เนี้ยคือมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเหมือนฝึกกล้ามเนื้อ
มันคืออันเดียวกันอ่านั่นคือ
กล้ามเนื้อสมองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็คือทำให้ใจเรามีกำลังอย่างที่หลวงตาท่านชอบบอกว่าอะไรมากระทบมันก็จะไม่กระเทือน
ครับ
ไอ้ที่ทุกคนมีทุกข์กันอยู่ปัจจุบันนี้คืออะไรกระทบก็กระเทือนหมดเลย
ครับ
อืม
อย่างคนที่เป็นปัญหาเยอะอย่างคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยคือมันกระทบและกระเทือนตลอดเวลาเพราะเขาไม่มีกำลังเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่คนเป็นโรคพวกนี้เวลามาปรึกษาเนี่ยผมก็บอกให้เขาไปสวดมนต์ แล้วหายจริงๆก็คือมันที่เขาซึมเศร้าเพราะเขาไม่มีกำลังในการต้านความคิดของเขามันก็เลยไหลไปเรื่อยมันก็เลยเศร้าไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดคุณค่อยๆฝึกเนี่ยจิตมันจะเริ่มมีกำลังทีนี้อะไรมันมามันก็น้อยลงน้อยลงหลายคนที่หายจากการฝึกภาวนาไปด้วย
อืม
เพราะว่ามันทำให้สมองได้พักผ่อนด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าร่างกายก็ได้พักผ่อนด้วยแล้วก็จิตก็มีกำลังที่จะต้านความคิดต่างๆให้มันกระทบแล้วมันไม่มาทำร้ายเราได้
ครับมีข้อสุดท้ายครับคืออันเนี้ยก็งงเหมือนกันคนที่ฝึกสมาธิคือสมมุติว่าเอ่อเวลาให้ฝึกเนี่ย
ครับ
สมมุติมันเป็นสากลโลกใช่ไหมฮะเขาก็จะให้เริ่มจากจุดที่บางทีไม่ได้สวดมนต์เป็นอย่างอื่นอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เราก็ต้องหาโฟกัสอยู่หนึ่งอย่างใช่ไหมฮะ
คือจริงๆสมาธิอะไรก็ได้เป็นเครื่องตั้งไว้ก่อนอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็ยังให้กรรมฐานไปตั้งสี่สิบกองตั้งกสิณสิบกองอนุสติสิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นอย่าง ต่างประเทศบางทีก็อาจจะดูอะไรที่เขาไม่รู้จักพุทธศาสนาอาจจะไปดูลมหายใจ
ครับ อืม
ก็อาจจะไปฟังเสียงเคาะของกลองอะไรเงี้ยก็ได้แต่ถามว่าในเมื่อเราต้องการเสาที่มั่นคงถ้าเราได้เสาที่มั่นคงและปักในที่ที่ดีด้วยมันก็จะช่วยให้เราทำสมาธิได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นการระลึกถึงภาพพระการภาวนาพุทโธมันจะมีกำลังในตัวมันด้วยที่จะช่วยนำเราไปได้ดีกว่าแค่ไปนั่งฟังเสียงเพลงหรือว่าไปนั่งดูแสงแดดอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ แล้วถ้าสวดมนต์ไปด้วยเนี่ยได้บุญด้วยได้ไหมครับ
สวดมนต์ได้บุญอยู่แล้วเพราะว่าบุญกิริยาวัตถุมันคือทานศีลภาวนาการภาวนานี่คือตัวบุญใหญ่ที่สุดเพราะมันทำให้จิตเราสว่างโดยตรง
อืม ครับ
มีอานิสงส์มากกว่าการทำบุญหรือการรักษาศีลอีก แต่ว่า สามตัวนี้จะทิ้งกันไม่ได้ เพราะถ้าเกิดคุณภาวนาทุกวันแต่ไม่มีศีลเนี่ย กินเหล้าทุกวันยังไงทำสมาธิมันทำไม่ได้แน่ๆแล้วก็ถ้าไม่มีทานเนี่ยชีวิตมันก็ไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีความสะดวกสบายใจมันก็ร้อนรนก็ทำสมาธิไม่ได้เพราะฉะนั้นสามตัวนี้มันขาดกันไม่ได้ถ้าสมาธิคุณดีศีลคุณก็จะมั่นคงเพราะจิตมันมีกำลังอะไรมายั่วยวนคุณก็ไม่เผลอไปกับมัน เวลามีสมาธิไปใส่บาตรจิตมีกำลังบุญนั้นก็ได้มากขึ้นมันมันจะต้องเสริมกัน
อืมครับผม
อันนี้สุดท้ายคำถามพี่เลนที่เพื่อนฝากมา
ครับผม อือฮึ
สมมุตินะฮะถ้าเขาอันนี้แบบ advance มากเลยถ้าคนทำชั่วแล้วฝึกสมาธิเพื่อไปทำชั่วในการทำชั่ว แต่มีสมาธิอย่างเงี้ย มันมันทำได้ไหมฮะ
ได้ก็เรียกว่ามิจฉาสมาธิ
แล้วมันทำให้โทษบุญบาปมันแรงกว่าเดิมไหมฮะ
ก็ ง่ายที่สุดก็คือพระเทวทัต
ครับ
นั่นได้ฌานเหาะได้แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นจากนรกเลย
อืม
ก็คือมันสามารถเล่นฤทธิ์ได้อะไรได้แต่ว่ามันเป็นมิจฉาคือไม่เป็นสมาธิเพื่อตัดกิเลสหรือเพื่อละความทุกข์มันก็
ครับ
ยิ่งคุณมีกำลังมากแล้วคุณเอาไปใช้ในทางที่ผิดก็ยิ่งไปสู่สิ่งที่มันแย่หนักกว่าคนอื่นด้วย
ครับ
อืมนะครับก็เป็นเรื่องราวของการนั่งสมาธิไปทำไมนะครับน่าจะได้คำตอบแบบลึกๆกันไปเลยสำหรับคนที่อยากจะรู้ในคำถามข้อนี้นะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น inbox หรือว่าในคอมเมนต์ต่างๆนะครับวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆนะครับวันเสาร์สามทุ่ม live streaming สดๆกับอาจารย์รอบทิศนะครับแล้วก็วันพุธสองทุ่มครึ่งนำมา rerun อีกครั้งหนึ่งตอนใหม่ๆหรือว่าพอดแคสต์นะครับก็ยังติดตามฟังและชมได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับวันนี้ พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ